ลืมเพียงแค่จุด ที่ตำหนิใจ ไม่นานก็คลาย ลืมลายออกมา หัวใจที่กิ่ว พลิ้วไปไหวไป เพราะเธอรับใคร เข้ามาเบียดฉัน เจ็บที่แล้วยังพอจำได้ ถูกเบียดซ้ำทำเราจนตก เพราะใคร พร้อมใจพร้อมกาย ร่วมเป็นพวกเขา ทิ้งใจของเรา ให้เศร้าโศกตรม โทษเธอที่แบ่งใจ ไม่เคยหนักแน่นเลย ปรบมือข้างเดียวมันคงไม่ดัง แน่นอนที่สุด ที่จะห้ามใคร ห้ามเพียงร่างกาย ห้ามใจยากเย็น เมื่อมีพบกัน ก็มีพรากเป็น ช่างเป็นเหมือนเกรน ที่กำหนดไว้ เจ็บที่แล้วเกินใจจะกลั้น หากอีกครั้งมันทนไม่ได้ นะเธอ พร้อมใจพร้อมกาย รวมเป็นพวกเขา ทิ้งใจของเรา ให้เศร้าโศกตรม โทษเธอที่แบ่งใจ ไม่เคยหนักแน่นเลย ปรบมือข้างเดียวมันคงไม่ดัง พร้อมใจพร้อมกาย ร่วมเป็นพวกเขา ทิ้งใจของเรา ให้เศร้าโศกตรม โทษเธอที่แบ่งใจ ไม่เคยหนักแน่นเลย ปรบมือข้างเดียวมันคงไม่ดัง